มาลองโปรโมชั่นแลกเชลครับ มา เติม เติมร้อยห้าสิบนะ โปรโมชั่นนี้มาแล้ว อีซ่าเมื่อวานแม่งเพิ่งเติมไปสามร้อยวันนี้มาอีกแล้วไอ้เหี้ย กด subscribe ด้วยนะครับผมนี่มา มาลองกัน โอเคใบไหนดี เอา top สามสิบก่อนดีกว่าโอเค เฮ้ย top ห้าสิบก่อนนี่ เอา top ห้าสิบอันนี้ก่อนนะครับ กาเลเบลบวกหกมา ป้างเจ็ดล้าน อาเกโลหัวควย โอเคเอาสามสิบก่อนนะครับเดี๋ยวเอาตอนนั้นไอ้ไทยที่หลัง top สามสิบขอตะวันมา เกียรติศักดิ์มา โอเบสอะไรก็ได้มาปุ๊บ แปดล้าน ใครวะ จี เค ด้วย โอเค ใบสุดท้ายครับ จะได้ตัวเกินสิบล้านไหม ปุ๊บ ยี่สิบเจ็ดล้านนะครับผมเอ่อธนบูรณ์นะบวกสาม โอเคครับกด subscribe ด้วยครับก็ใครอยากลองนะก็ ลองก็ได้นะเออโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ